ที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีตำบลสระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวอรดีใจชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีเปิดเผยว่าสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนโยบายในการแก้ไขฟื้นฟูและป้องกันอาชญากรรมในชุมชนโดยเฉพาะปัญหาภัยจากยาเสพติดซึ่งพบว่าในปัจจุบันปัญหาดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของยาบ้ายาไอซ์และเฮโรอีนซึ่งมีการพบแพร่ระบาดในกลุ่มเด็กและเยาวชนเป็นจำนวนที่สูงขึ้นดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและความสงบสุขในสังคมสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีจึงจัดโครงการประชารัฐร่วมใจรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้กระทำผิดได้มีส่วนร่วมในการทำงานบริการสังคมรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดเป็นการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดอันเป็นสิ่งทำลายชีวิตจากตนเองครอบครัวและสังคมและเป็นการบูรณาการร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนในการขับเคลื่อนและสร้างความเข้มแข็งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยให้ห่างไกลจากยาเสพติดส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันอาชญากรรมและสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชนเพื่อลดการกระทำผิดซ้ำและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้กระทำความผิดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมโดยกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้กระทำความผิดที่อยู่ในระหว่างการคุมความประพฤติรวมทั้งอาสาสมัครคุมประพฤติหน่วยงานภาคีและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคุมประพฤติที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบ คน